ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนังสือเสียง ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับหนังสือ ลูกขอทานผู้ไม่ยอมแพ้ต่อชะตาชีวิต ตอนที่ 36 รสชาติของชีวิต ยุคของการเกษตรยังไม่มีมลพิษ น้ำในคลองใสสะอาด กุ้งหอยปูปลาที่อาศัยอยู่เต็มแม่น้ำลำคลอง นับเป็นอาหารเสริมที่ช่วยให้เราอยู่รอดมาได้จนถึงปัจจุบันนี้ ตอนที่ผมอายุประมาณสัก 12 ขวบได้ วันหนึ่ง พ่อให้ผมจูงท่านไปที่ริมคลองแห่งหนึ่ง ผมเห็นพ่อใช้ไม้เท้าหยั่งลงไปวัดความลึกของน้ำ จึงถามพ่ออย่างอยากรู้อยากเห็นว่า พ่อจะทำอะไรหรือ พ่อตอบว่า ไอเด็กโง่เอ้ย ก็ลงจับหอยสิวะ ผมหน้าชื้นขึ้นมาทันที ยูฮู ได้ยินเสียงเพียงเท่านี้ ผมก็แทบจะกระโดดลงน้ำไปก่อนพ่อเสียอีก พ่อรีบคว้ามือผมไว้ จะใจร้อนไปไหนกัน พูดไปก็คลำดึงเอาเชือกเส้นหนึ่งออกมาจากตัว ปลายข้างหนึ่งผูกไว้ที่เอวตัวเอง ปลายอีกข้างหนึ่งผูกไว้ที่ผม เราวางไม้เท้าของพ่อและขันคู่ชีพไว้ที่ริมฝั่งก่อน จากนั้นก็ค่อยๆเดินลงน้ำไปด้วยกันอย่างช้าๆ พ่อสอนให้ผมก้มเอวลงต่ำ แล้วใช้มือควานลงไปในน้ำ น้ำคลองในฤดูร้อนช่างฉ่ำเย็นเสียเหลือเกิน พอเท้าเหยียบน้ำลงไปกลางกระแสน้ำที่ไหลเย็นก็ก่อให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายสบายยิ่ง แต่ครู่เดียวก็ได้ผล ผมควานได้หอยนาตัวหนึ่งเดียใจเสียแทบแย่ ผมรีบส่งให้พ่อคลำดูว่าใช่หอยนาจริงๆหรือไม่ หอยนาจริงๆด้วย และเสือยิ้มยากอย่างพ่อก็ยิ้มออกมาได้ในที่สุด พ่อนั้นเชี่ยวชาญยิ่งนัก แค่ใช้มือควานลงไปในน้ำเพียงครู่เดียว ก็ได้หอยมาตั้งหลายตัว ทุกครั้งที่โยนหอยลงในขัน จะเกิดเสียงดังน่าฟังนัก แกล้ง เสียงแกล้งแต่ละครั้งสร้างความฮึกเหิมแก่คนฟังเหลือเกิน ผมดีอกดีใจจึงตะโกนเสียงดังออกมาอย่างลืมตัว แต่คราวนี้พ่อกลับไม่ได้ดุผม อารมณ์ของท่านดีขึ้นตามจำนวนหอยที่เพิ่มขึ้น จนแทบจะกลายเป็นผ่อนคลายลงในเสียที่สุด ตั้งแต่ผมเติบโตมา ครั้งนี้นับเป็นครั้งเดียวที่ผมได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับพ่อขนาดนี้ มันไม่เหมือนกับการทำงาน แต่เหมือนกับว่าเรากำลังเล่นเกมอะไรด้วยกันมากกว่า ถึงแม้วันนี้จะผ่านมาเป็นเวลานานนับ 30 ปีแล้ว แต่ทุกครั้งที่ผมได้เห็นพ่อกับลูกเล่นบาสเกตบอล หรือเล่นโยนห่วงยางกัน ในละครโทรทัศน์ ผมก็อดที่จะนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาไม่ได้ ผมยังจำได้อีกว่า ตอนนั้นผมไม่ทันระวัง เหยียบโดนตัวอะไรลื่นๆเข้าก็ตกใจ คิดว่าคงจะเป็นงูน้ำ แต่พอดูดีๆแล้วที่ไหนได้ ปลาไหลนั่นเอง แล้วผมก็ลืมไปว่าเราสองคนพ่อลูกถูกมัดติดกันไว้ จึงรีบกระโจนลงไปคว้าปลา พ่อเลยถูกลากลงไปด้วย ปลาไหลน่ะจับไม่ได้หรอก แต่เราเสียหลักล้มลงไปในน้ำ เปียกมาลอกมาแลกเป็นลูกหมาตกน้ำเลยทีเดียว แต่ถึงจะเปียกอย่างไร ผมก็ไม่เคยมีความสุขสนุกสนานเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิต ตอนจับหอยในน้ำนั้นสนุกมาก จนผมแทบลืมอะไรทุกอย่างไปเสียสิ้น เมื่อขึ้นจากน้ำแล้ว จึงรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างที่เกิดขึ้น พอก้มลงมอง ก็เห็นปลิงดูดเลือดเกาะแน่นอยู่เต็มขาของเราสองคน พวกมันแต่ละตัวดูดเลือดเราจนเสียพุงป่อง ผมตกใจมาก รีบใช้มือแกะพวกมันออก แต่ก็ยากเย็นเหลือเกิน พวกมันยิ่งดูดยิ่งเกาะแน่น ต้องเอาหินมาทุบตัวพวกมันให้ขาดจากกัน ถึงแม้จะทุบโดนขาตัวเองจนเจ็บก็ต้องทน แล้วก็นึกถึงที่แต่ก่อนเคยได้ยินคนเขาพูดกันว่า ถ้าตัวปลิงขาดออกจากกันแล้ว มันก็จะยิ่งแบ่งตัวขึ้นมาอีก ยิ่งขาดออกมาเป็นหลายส่วน ก็จะยิ่งเกิดเป็นหลายตัว นึกแล้วก็ยิ่งเครียดไปกันใหญ่